สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อจ้ามื้อนี้นางใหญ่กับเอยก็ได้ลงโคเด้อจ้าสิมาต้ม อันไส้โง่เด้อจ้าพี่น้อง ไส้อ่อนของมันนะจ้า หม้อเฮาก็ยังทันพดนะจ้า หม้อเฮาก็ได้เอาเบอร์มะขามกับโอซี ไข่นะพี่น้องโฮซีเคอร์นั่นแหละพี่น้อง เอาลงแล้วก็เกลือหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง มาล้างไส้โง่เด้อจ้าพี่น้อง ไส้อ่อนมันเนาะพี่น้อง อืมอีเมไปซื้อเช้านี่บ่เอ่ย สิปีนมันบ่ อืม สิล้างเออข้างในมัน ปีนออกมาเป็นข้างนอก แล้วก็ อีน้ำหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง ใส่อ่อนๆเนาะเอ้ยเนาะ เออใส่ใส่อ่อนๆกินกับแจ่ว แจ่วกะปิเนาะเอ้ย นางใหญ่ว่าพิษเนาะพี่น้อง ใส่ตันพุ่น อืม แม่ซื้อเป็นโลเลยเนาะเอ้ย พี่พี่น้อง เฮาก็สิล้างอีกน้ำหนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง สิล้างอีกน้ำหนึ่ง ถ้าเอาน้ำฟดเราจังเอา ใส่โงดลงเลยจ้ะพี่น้อง นี่น้ำเรายังไม่ทันฟดนะจ้ะหม้อเราก็เริ่มฟดแล้วเนาะจ้าพี่น้องก็สิเอาไส้ลงไปเลยเด้อจ้า แล้วก็ ปิดหม้อไว้เนาะเอา <laughs> ฝาหม้อกบไว้เนาะพี่น้องนางใหญ่เว้าผิด ถ้าเออมันสุกแล้วจั่งเอามาซอยเด้อจ้าพี่น้อง ก็เริ่มสุกแล้วเนาะจ้าพี่น้องเราก็สิตักออกมาซอยเป็นตอนแล้วจ้าพี่น้อง ตักขึ้นมาแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ใส่ อ่อนของเราเนาะพี่น้อง เราก็สิซอยตอนพอดีกินเนาะจ้าพี่น้อง ซอยแล้วก็สิปะไว้ในถ้วยเลยจ้าพี่น้อง ใส่มือสิเนาะ หอน ซอยแล้วเราก็สิเอาไปปะเสื้อหม้อคือเก่าเนาะเนาะแม่นบ่เอ่ย ก็เริ่มฟดแล้วนะจ้าพี่น้อง เอ้ยเพิ่นก็ได้ตัดใส่น้อยๆน้อยๆน้อยๆเนาะพี่น้องแล้วก็ลงมาเสื้อหม้อคือเก่าเนาะจ้า ก็เริ่มสุกแล้วเนาะสุกแล้วจ้าพี่น้องอืมแล้วต่อไปก็เราก็สิมาซอย ผักหอมป้อมนะจ้าหรือว่า เอฟ ซี นางใหญ่สิเอิ้นว่า เพิ่นเลยเอ่ย รากผักชีเออรากผักชีและผักชีนะจ้าพี่น้อง <laughs> นางใหญ่ก็ว่าผิดเนาะนางใหญ่ก็ว่ามีเป็น บางคนนะจ้าสิเอิ้นว่าผักชีเนาะแต่แต่นางใหญ่เคยเอิ้นแต่ ผักหอมป้อมนะพี่น้อง เกลือแป้งโน่กระปุกลงแล้วนะจ้าพี่น้องเกลือหรือว่าผงชูรสนะพี่น้องเกลือกับผงชูรสนะจ้า ก็ได้ปรุงซะแล้วแล้วเนาะพี่น้อง เราก็ตักใส่ถ้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าพี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง ทุกคนเลยจ้า แกงแก้วมา กินข้าวน้ำกันเด้อ เอาเอาเอาเพิ่นเลยแขกคนนะเพิ่นเอาอุ้ยไอ้ฮะ
แหลมทอง กินข้าว
มาแม่ลูกมาแม่
คนตั้งชื่อใหม่ คนแหลมคือลูก
ไม่ได้
คนเราคนตั้งชื่อใหม่เนี่ยคนคือลูก เขาเอาแหลมที่เกิดมีโน้ตกับอะไร
มาแม่ลูกมาแม่ มาเด้อจ้าพี่น้อง มาเรื่องแกงน้อยนะจ้า แล้วก็อีแม่พร้อม ไอ้อายพร้อม
อ้าวยังไม่พอ
ไม่ออกไม่ยัง ไม่ทำตัว ไม่ไม่พวกเขา เคยนอนหรือนอนเอาออกให้นอนไปนะ
เยอะเบา ดูออกด้วย
สามโมง
ไปสี่ไปที่มา นอนที่มันละเลอะเลอะเลอะ ที่สามอะไรตู้อย่างนี้ เรามาเดี๋ยวเอา
ลาไปก่อนเลยจ้าพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่ยังไงสาวภูไทยไปด้วยจ้า
บาย